สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาซ่อมปั้มคลัทช์ล่าง โตโยต้า Hero กันนะครับ เนื่องจากรถใช้มาเวลานานนะครับ วันนี้มาตรวจสอบ ระดับน้ำมันคลัตช์อ้าว ปรากฏว่าหายเกลี้ยงเลยนะครับเพื่อนๆ ตามที่เห็นนี้นะครับ ทีนี้ก่อนอื่นเราต้อง มาหา จุดที่ น้ำมัน คลัตช์หายไปนะครับ ลองเช็ค ให้ลองเช็คที่ปั้มคลัทช์บนดูนะครับ อันดับต่อมานะครับ ให้เพื่อนไปเช็ค ตรง แป้นคลัตช์ด้านในห้องโดยสารนะครับ ว่ามีรั่วซึมหรือไม่นะครับ อันดับสามนะครับ ถ้าไม่มีแล้วมาเช็คปั้มคลัทช์ล่างนะครับ อ้อเจอแล้วนี่ไงครับเพื่อนๆครับ จะสังเกตว่ามันเยิ้มเลยนะครับเพื่อนๆ ปั้มคลัทช์ล่างนะครับ เพื่อนๆต้องมุดนะครับ ต้องมุด ลงไปด้านล่างนะครับหันขึ้นมาจะมองเห็นปั๊ม ปั้มคลัทช์ล่างอย่างที่เห็นนี้นะครับ เยิ้มเลยครับเพื่อนๆ พอเรารู้สาเหตุแล้ว เราก็ถอดนะครับ และไปซื้ออะไรมาครับ นะครับ นี่ครับอะไหล่เก่าและอะไหล่ใหม่เปรียบเทียบกันนะครับ นี่คืออะไหล่เก่านะครับ ถอดมาดู นี่ครับสาเหตุครับ เนื่องจากใช้มาประมาณหกปีนะครับ ตรงลูกยางนะครับ มันมีความสึกนะครับ ทีนี้พอได้มาแล้วเราก็เปลี่ยนเลยนะครับ ล้างกระบอกขัดทำความสะอาดดีๆนะครับด้วยน้ำแฟบล้างด้วยน้ำเปล่า แล้วก็ เอา ชุดซ่อมตัวใหม่นะครับ เอามาใส่โดยก่อนที่จะใส่ให้เพื่อนๆ เอาน้ำมันเบรกนะครับ ทาลงไปตามกระบอกคลัตช์ก่อนนะครับ แล้วก็ทาที่ ชุด ซ่อมใหม่ด้วยนะครับ เวลาหมุนเข้าเพื่อนๆค่อยๆเข้านะครับ อย่าให้มันปีนเกลียวนะครับ นี่นะครับง่ายนิดเดียวครับเพื่อนๆครับ พยายามหมุนหมุนหมุนเข้าไปนะครับเพื่อนๆ แล้วก็พอเข้าไปแล้วให้เพื่อนๆนะครับ ลองขยับดูนะครับ ดันเข้าดันออกดูว่ามันสะดวกไหมนะครับ ลองขยับดูครับ มันฝืดไหม มันหลวมเกินไปหรือเปล่านะครับ โอเค ถ้าได้ประมาณนี้แล้วก็ นำไปติดตั้งได้เลยนะครับเพื่อนๆ ง่ายไหมนะครับ เมื่อเพื่อนๆประกอบเสร็จแล้วนะครับ ก็นำมาประกอบ ที่เดิมนะครับ ที่ตำแหน่งที่ปั้มคลัทช์อยู่นะครับ ก็ ให้เพื่อน ยึดน็อตเบอร์สิบสองจำนวนสองตัวนะครับ แล้วก็ประกอบชุดคลัตช์ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ขัน ให้แน่นนะครับ แล้วก็ ที่สำคัญนะครับ เพื่อนๆขันเสร็จแล้วเช็คความเรียบร้อยเสร็จแล้วก็ มาไล่ลมกันนะครับ โดยการย้ำคลัตช์นะครับ ย้ำเหยียบ ย้ำเหยียบนะครับ แล้วก็ ไล่น็อตหางปลาเบอร์สิบนะครับ ให้ฟองอากาศออกให้หมดนะครับ เพียงแค่นี้รถของเพื่อนๆก็จะกลับมาใช้งานได้ตามปกติอีกครั้งนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามและกด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ